ผมเรียนกับพี่น้องว่า คนเหล่านี้ถ้าใช้ความเป็นมนุษย์ แล้วคิดวันที่ตัวเองถ้ามาโดนแบบคนเสื้อแดงบ้าง ผมเชื่อว่าเขาก็มีความรู้สึกที่ไม่ได้แตกต่างกันเพียงแต่เขาไม่ได้โดนแบบที่คนเสื้อแดงเขาโดน เขาไม่ได้รับความอยุติธรรมแบบที่คนเสื้อแดงเจอเขาจึงไม่รู้สึกว่าหัวอกหัวใจของคนที่ถูกกระทำและย่ำยีในเรื่องความไม่ยุติธรรมนั้นมันมีความเจ็บปวดและขมขื่นอย่างไรเพราะเขาเป็นอภิสิทธิชนความรู้สึกเช่นนี้เขาไม่เคยสัมผัส พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมจึงบอกว่าผมคับแค้น และผมก็จะไม่ยินยอม และผมก็ต้องประกาศตรงนี้เหมือนกันว่า เราเจ็บปวดที่สุด ผมบอกเสมอว่าถ้าคนดีๆเนี่ยนะครับ เจอเนี่ยนะครับผมยิ่งกว่า งูเหลือมกับหยวกกล้วยใช่ แพ้คนดีครับแต่คนชั่วจะไม่ยอมก้มหัวให้เด็ดขาด และวันนี้เช่นเดียวกัน ผมไม่มีวันจะก้มหัวให้กับนายอภิสิทธิ์ คุณจะมาเลือกดำเนินคดีกับพวกผมได้ยังไง ทั้งที่คุณต้องถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกัน วันนี้พี่น้องที่เคารพ เราพร้อมไม่ดำเนินคดีก่อการร้าย ล้มสถาบัน แต่คดีฆ่าคนตายมันต้องไปคู่กันครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คดีฆ่าคนตาย เหมือนไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น แล้วสังคมไทย สื่อไอ้ช่องหอยมวกไอ้ศูนย์อับเฉา ไอ้ช่องหา บอกว่านี่เห็นแก่ชาติบ้านเมืองต่างชาติเขายกย่องนายอภิสิทธิ์ พี่น้องที่เคารพก็ต่างชาติพ่อแม่มันไม่มาตายแบบไอ้ญาติวีรชนเขาเนี่ย ผมเรียนกับพี่น้องนะครับว่า เราต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ว่าระหว่างที่เราอาจจะต้องทนทุกข์กันต่อไป หรือเราจะยอม ไปสมคบกับนายอภิสิทธิ์ สร้างมายาภาพว่านี่คือการปรองดอง ผมบอกว่าเราไม่ให้ความยุติธรรมกับคนตายเลย พี่น้องที่เคารพเพราะฉะนั้นผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า เราอาจจะเหนื่อยต่อไปอีกหลายวัน แต่มันก็ดีกว่า กับเดินออกจากสนามแห่งนี้ โดยฆาตกรมันยังลอยนวลอยู่ไม่ใช่หรือ ผมเรียนกับพี่น้องนะครับว่า หลายปี หลังจากเหตุการณ์พฤษภา 2535 ผมใช้ชีวิตปกติ แทบจะไม่ได้ เพราะภาพคนตายคนเจ็บ อยู่ในความทรงจำและทุกปี ถ้าไม่ติดอะไร ผมจะไปร่วมทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ไปกอด กับญาติวีรชนพ่อแม่วีรชน ครอบครัววีรชน ผมเรียนกับพี่น้องว่า นี่17 ปี 18 ปี เราเห็นสภาพอย่างนั้น แต่มาปีนี้พี่น้องที่เราทั้งหลาย เราไม่ได้อยู่ฐานะของการแพ้อะไรเลย แต่มันปั่นกระแสสังคม แล้วมันขู่ดูเสมือนหนึ่งว่ามันได้เปรียบเหลือเกิน ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า เราเนี่ยนะครับ ยิ่งขู่มากเท่าไหร่ ยิ่งบอกว่าจะปราบมากเท่าไหร่ แล้วต่อรองว่าถ้าไม่ยอมจะไม่ยุบสภาไม่เลือกตั้ง ผมก็บอกว่าถ้ามึงไม่ถูกจับเป็นฆาตกรก็ไม่ต้องเลือกตั้งก็ไม่มีความหมายอะไร ทำไมต้องไปเอาเรื่องการเลือกตั้ง แล้วละทิ้ง ให้วีรชนเขาตายเปล่า ผมเห็นว่าไม่ยุติธรรมในการต่อสู้ และผมได้คุยกับเพื่อนๆสสในพรรคเพื่อไทย ก็มีความรู้สึกเหมือนกับผมเนี่ย มันจะเลือกตั้งแล้วมีความสุขได้ยังไง ชนะเลือกตั้งแล้วเป็นรัฐบาลแล้วมีความสุขได้ยังไง เพราะเพื่อนเราที่เขาไปตายเขายังไม่ได้รับความยุติธรรม เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราไม่ต้องพูดคำว่าเลือดสุพรรณ แต่เรามีเลือดสีแดงหัวใจสีแดงเราไม่ควรที่จะทิ้งใครแม้ผู้นั้นจะล่วงลับไปแล้ว ถ้าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม เราก็ไม่สมควรที่จะไปหลุดพ้นไม่ต่อสู้ต่อ ถ้าคนเจ็บ เขาก็ยังไม่ได้รับความยุติธรรม เราจะไปเสพสุขณจุดใดได้ล่ะ พี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมจึงบอกว่า อันนี้จะเป็นกราบาปในชีวิตของเราเช่นเดียวกัน และผมบอกกับบรรดาพรรคพวกผมที่เป็นแกนนำด้วยเช่นเดียวกันว่า เราอาจจะต้องเหนื่อยยากกันอีกยาวนาน แลกกับเวลาอีกไม่รู้สักกี่วัน แต่เราจะไม่มีกราบาปฝังอยู่ในหัวใจ เพราะเราถ้าออกมาจากสนามรบ โดยคนที่ตายกับคนที่บาดเจ็บ เขาได้รับชะตากรรม และเขาถูกทอดทิ้งไม่ได้รับความยุติธรรม มันจะเป็นตราบาปที่ติดหัวใจเราไปจนตายพี่น้องที่เราทั้งหลายนี่เป็นความรู้สึกของคนไพร่ที่มาร่วมในการต่อสู้และเพื่อนไพร่เขาได้รับชะตากรรม แล้วถามว่าถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยังไม่ดำเนินคดีกับอภิสิทธิ์ แล้วสังคมรุมประณามคนเสื้อแดง ผมบอกว่า ถึงเวลาที่คนเสื้อแดงต้องถามสังคมเหมือนกันว่า ถ้าคนที่ตายอยู่ในรูป เขาเป็นลูกประธานสภา อุตสาหกรรม เขาเป็นลูก ประธานสภาหอการค้าไทย เขาเป็นลูกนายกสมาคมการท่องเที่ยว เขาเป็นลูกประธานธนาคารไทย ลองดูว่าเขาจะมีความรู้สึกแตกต่างไปจากพวกเราหรือไม่ แต่บังเอิญว่าคนที่ตายเหล่านี้ ไม่ได้เป็นญาติไอ้นักธุรกิจใหญ่ไอ้พวกนี้หรือคนในรัฐบาลเขาเป็นไพร่ที่อยู่กับเราเขาจึงตาย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลาย กว่าที่เราจะเดินมาที่นี่ วันนี้เป็นวันที่คนมาก แน่นขนาดกันไปหมด มันไม่ได้มีวี่แววเลยว่า เราจะเป็นผู้แพ้ ในการต่อสู้ครั้งนี้เลย พรรคพวกผมบอกว่า นี่ จะว่าแต่เท่านี้เลย ครึ่งหนึ่งที่มีอยู่เราก็ไม่แพ้เช่นเดียวกัน